ในภารกิจการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬที่รับผิดชอบโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยสิบสอง โรงเรียนนั้น ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความเห็นตรงกันว่า โรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีคุณภาพ แต่ในความจริงนั้นมีความจำเป็นหลายประการที่ไม่สามารถทำให้โรงเรียนทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้ แต่เราสามารถตั้งเป้าหมายร่วมกันได้ว่า นักเรียนทุกคนต้องมีโอกาสได้เรียนกับครูที่มีคุณภาพ เรียนด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เรียนในห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่าจะมีอยู่ในโรงเรียนที่มีคุณภาพ และเป้าหมายที่เป็นความฝันนี้จะเป็นจริงได้ด้วยนโยบายโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬจึงมุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพ ด้วยแนวคิด พื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้เกิดนวัตกรรมขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพคือ BI หรือบึงกาฬ Innovation ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินการดังนี้ B คือ Background พื้นเพ พื้นที่ พื้นฐาน เป็นการศึกษาวิเคราะห์ที่มา เจตนารมณ์นโยบาย และบริบทพื้นฐานเชิงพื้นที่ ทั้งโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย ครอบคลุม สองร้อยสิบสอง โรงเรียนในเขตพื้นที่ Understanding เข้าหา เข้าถึงจนเข้าใจ ด้วยการประชุมสื่อสาร สร้างความเข้าใจนโยบาย และรับฟังความคิดเห็นเชิงพื้นที่ สี่ Area ประชุมผู้เกี่ยวข้อง พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียน ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพทั้ง ห้าสิบสาม จุด End จุดสิ้นสุดความสำเร็จที่ต้องการ กำหนดจุดสิ้นสุด หรือปลายทางความสำเร็จของคุณภาพไว้ชัดเจน ตามรูปแบบการร่วมใช้ทรัพยากร มีหลายระดับความสำเร็จ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถบรรลุเป้าหมายความสำเร็จได้ตามศักยภาพและบริบท Network เครือข่ายคุณภาพครอบคลุมพื้นที่ กำหนดกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ ห้าสิบสาม กลุ่มเครือข่าย ครอบคลุมทั้งเขตพื้นที่ สองร้อยสิบสอง โรงเรียน Guide and Go นำทางเดินหน้าสู่การปฏิบัติ ลงสู่การปฏิบัติโดยสำนักงานเขตพื้นที่ มีแผนนำทาง เพื่อให้โรงเรียนจัดทำแผน และลงมือปฏิบัติตามแผน Key Success Factor ปัจจัยความสำเร็จหลัก กำหนดปัจจัยความสำเร็จหลัก แสวงหาและพัฒนาปัจจัย Assessment ติดตามประเมินเชิงระบบ พัฒนาระบบติดตามประเมินผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพ และคณะกรรมการบริหารกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ New Normal ทำรงให้เป็นวิถีปกติและยั่งยืน รักษาวิถีปฏิบัติที่สำเร็จแล้ว ให้เป็นวัฒนธรรมการทำงานปกติ ยั่งยืน จัดทำแผนการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ ของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ สี่ แผน แปด จุดเน้น ห้า รูปแบบการใช้ทรัพยากรร่วมกัน สี่ แผนคือ หนึ่ง แผนสร้างความเข้าใจ สอง แผนพัฒนาทรัพยากรโรงเรียนหลัก สาม แผนร่วมใช้ทรัพยากร สี่ แผนสร้างแรงจูงใจ แปด จุดเน้นคือ ความปลอดภัย ระบบประกันคุณภาพ หลักสูตรฐานสมรรถนะ การพัฒนาครู การเรียนการสอน การวัดและประเมินผล การนิเทศ กำกับติดตาม และข้อมูลสารสนเทศ Big Data ห้า รูปแบบการใช้ทรัพยากรร่วมกันคือ รูปแบบเต็ม รูปแบบบางชั้น รูปแบบบางวิชา รูปแบบบางคน และรูปแบบบูรณาการ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ หากจะมีการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องขอความร่วมมือการพัฒนาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้การดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สามารถมีโอกาสทางการศึกษา ต่อยอดการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างมีคุณภาพ